ดวงการงานของผู้ที่เกิดในวันอังคารจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาการตกลงการดีลงานกับคนรอบข้างนะครับเพื่อนร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่นะครับรวมถึงการติดต่อสื่อสารเป็นหลักวันนี้จะวุ่นวายเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารผู้คนค่อนข้างเยอะนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่ คลาดเคลื่อนอาจจะมีเกิดขึ้นมาได้เหมือนกันครับทั้งเรื่องของคำพูดคำจาโทรศัพท์เอกสารต่างๆต้องมีความรอบคอบให้เยอะๆครับ การเจรจาการตกลงการส่งงานการคุยงานกับเพื่อนร่วมงานและผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะมีเกณฑ์ความเข้าใจผิดกันหรือว่ามีเรื่องที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้เหมือนกันครับเรื่องด้านการค้าธุรกิจนะครับมันอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาตกลงกันอยู่ยังต้องรอฟังข่าวต่อไปนะครับวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ข่าวที่คืบหน้ามามากนักนะครับต้องรอต่อไปการค้าขายก็ปานกลางครับขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายครับไม่แน่ไม่นอนนะครับ การเงินครับเขาบอกว่าจะมีโชคลาภจากด้านการค้าและมีโชคลาภจากการเดินทางครับถึงแม้จะติดติดขัดขัดเรื่องการค้าธุรกิจนะครับแต่ว่าการเงินยังหมุนเวียนสะดวกอยู่รวมถึงจะได้เงินเข้ามานะครับไม่ ทางช่องทางใดก็ช่องทางหนึ่งนะครับที่ทำให้เราผ่อนคลายสภาพทางการเงินที่เครียดๆไปได้ครับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินก็หมายถึงการได้โชคลาภก้อนใหญ่ด้วยครับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสได้โชคได้ลาภ มาที่เรื่องความรักนะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักยังไม่โดดเด่นมากนักนะครับมันหมายถึงการที่จะตั้งหน้าตั้งตาการให้สมาธิกับการทำงานเป็นหลักก่อนครับเรื่องของความรักเนี่ยวันนี้แทบจะไม่ได้มองเลยไม่ได้คิดเรื่องความรักเลยนะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคู่รักแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างตั้งหน้าตั้งตาทำงานแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองไปนะครับความรักอาจจะยังไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่แต่ก็จะเน้นเรื่องของการปรึกษาเรื่องการงานเป็นหลักมากกว่าครับ